จากเด็กห้องแลบสู่วุฒิวิศวกร ผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ สวัสดีครับผมนายช่างดอยตลอด สาม ปีที่ผ่านมา ผมช่วยน้องหลายคนให้รับราชการในตำแหน่งนายช่างวิศวกรโยธาสำหรับใครนะครับที่ท้อใจไม่รู้จะหาผลงานไปยื่นสามัญ วิศวกรยังไงดี หรือวุฒิวิศวกรยังไงดีนะครับ มาฟังชีวิตผมนะครับว่าตอนที่ผมบรรจุแรกๆเนี่ยนะครับ ผมจบเกรดไม่ดีนะผมจบได้ สองจุดสามหก ก็คือได้ที่ประมาณ สามสิบหก ของรุ่นนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเลือกอะไรไม่ได้นะเพราะว่าเพื่อนๆเขาเลือกไปหมดแล้ว ผมบรรจุในกรมชลนะครับก็คือบรรจุที่ฝ่ายดินด้านวิศวกรรม ในขณะที่เพื่อนๆนะครับที่เกรดดีๆกันนะครับเขาไปบรรจุอ่าอย่างเงี้ยงานก่อสร้างงานออกแบบที่กรมสารเสนแล้ว ตลอดที่ผมทำนะครับในในฝ่ายดินด้านวิศวกรรมเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นงานห้องแลบเนาะ เพื่อนๆตอนเช้าเนี่ยเวลาเราเจอเพื่อนนะครับเราก็แบบว่ารู้สึกอิจฉาเขาอะจริงๆนะครับเพราะว่าอะไรเพื่อนแต่งตัวหล่อๆกันไปทำงานถูกไหมครับ หิ้วแบบไปนะครับ ขับรถหรือนั่งรถไปทำงานมันดูโก้ดีอะนะในขณะที่ผมนะครับก็เรียกว่าเป็นเด็กห้องแลบเนี่ย ทำอะไรครับก็คือใส่ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนคีบรองเท้าแตะไปทำแลบ นะครับผมได้รับมอบหมายให้ทำแลบ unconfined นะครับ unconfined compressive strength นะก็คือเราต้องเหลาแท่งตัวอย่างนะครับในขณะที่เหลาเนี่ยคิดดูเลยครับดินเดินแล้วติดเล็บไปหมดเลยนะผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าผมอยู่อย่างนี้ก็คือว่าชีวิตมันเหมือน ดูไม่ก้าวหน้าอะไรเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตอนที่ผมตอนนั้นระบบ C นะตอนที่ผมจะได้ ซี หก เนี่ยเราจะต้อง เขาเรียกว่าได้สามัญวิศวกรเฮ้ยทำยังไงดีนะครับแล้วถ้าเราทำนั่งทำแลบไปทุกวันเนี่ยนะครับก็คือผลงานห้องแลบเนี่ยยังไงนะครับมันก็ไม่สามารถเอาไปยื่นผลงานสามัญได้อยู่แล้วนะมันต้องสมัยนั้นยิ่งสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้ผลงานด้านออกแบบกับควบคุมงาน นะผมทำยังไงดีนะครับผมก็เลยตัดสินใจเอาแล้วเว้ย เราจะไม่มีชีวิตแบบนี้แล้ว นะผมก็เลยไปถามนะครับหรือไปดูนะครับ พี่ที่อยู่ในฝ่ายนะครับว่า ใครนะครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็สามารถปรับ ซี หก ได้นะครับผมก็ไปเจอพี่เสน่ห์อ่ะพี่เสน่ห์ผมก็ไปถามแกนะครับพี่ทำไงเนี่ยพี่ถึงจะปรับสามัญได้ นะอ๋อดอย ผมเป็นช่างดอยนะเขาบอกเอ้ยน้องออกสนามเข้าใจไหมคำว่าออกสนามหมายความว่าถ้าเราทำแลบอยู่ที่ห้องทดลองเนี่ยนะครับเราก็จะไม่มีผลงาน แต่ถ้าเราออกสนามนะครับพี่เขาบอกว่านะครับพี่ก็ให้ไอเดียผมว่าเราก็ใช้ผลงานแลบนี่แหละเป็นการควบคุมงานเออนะครับเห็นไหมฮะเขาเรียกว่าพอเราเริ่มตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยเขาเรียกว่า ทางออกมันจะมานะครับผมก็ไม่รอช้านะผมก็ไป หาอาจารย์มนเทียนนะครับอาจารย์มนเทียนตอนนั้นคนที่แต่งหนังสือซอยวิศวกรรมตอนนั้นเป็นผู้ในการสำนักนะก็ไปขออาจารย์นะครับอาจารย์ผมอยากออกสนามมากเลยนะเฮ้ยอาจารย์บอกเฮ้ยมันลำบากนะเราอยู่ในกรุงเทพนี่มันสบายกว่าไม่ครับผมตัดสินใจแล้วอาจารย์ก็ปรากฏว่าผมได้ออกสนามนะผมคือพูดตรงนะไปตายเอาดาบหน้า อ่าแล้วก็ตอนนั้นผมก็ไปนะครับไปที่โครงการฝายคลองท่าทนนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นงานขนาดกลางนะครับผมก็ไปเป็นเรียกว่าเป็นวิศวกร ซี สี่ นะตอนนั้นก็คือไปช่วยนะครับเขาควบคุมงานก็คืองานแลบนี่เองนะฮะก็ทำหน้าที่เขาเรียกว่า test ลูกปูนกับเก็บความแน่นนะฮะแต่นะประเด็นคือเรารู้มาแล้วว่าเฮ้ยถ้าเรายื่นงานแลบอย่างเดียวมันไม่ได้นะเพราะฉะนั้น นะเราต้องเขียนงานพวกนี้นะครับให้มันเป็นเขาเรียกว่าควบคุมงานอย่างเช่นการจะขึ้นแต่ละชั้นเนี่ยมันจะต้องใช้ความแน่นอย่างเช่นถ้างานเขื่อนใช่ไหมงานเขื่อนเนี่ยต้องใช้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ standard เนี่ยอ่าเราก็จะเป็นคนเอ่อเขาเรียกว่าคอยแนะนำผู้ควบงานก็คือเป็นผู้ควบงานด้านคุณภาพของงานอ่าก็จะเป็นควบคุมงานด้านคุณภาพของงานดินกับงานคอนกรีตนะครับผมก็ทำแบบนี้นะก็เก็บรูปถ่ายนะจำให้ดีนะครับสำหรับน้องๆที่ สอบสามัญและวุฒิรูปถ่ายเนี่ยสำคัญที่สุดนะรูปถ่ายเนี่ยนะครับกับผล test อ่าแล้วเราก็เก็บตัวนั้นนะครับเขาเรียกว่ามามาเขียน อ่าก็ผมก็รวบรวมนะครับประมาณปีสี่ห้า สี่สี่ที่ออกสนามนะครับสี่สี่ สี่ห้าประมาณปีสี่แปดนะผมไปยื่นผลงานสภานะครับตอนนั้นผมก็เขียนแบบควบคุมงานนี่แหละแต่ไม่ได้ใส่ข้อสองนะตอนนั้นมันมีห้าข้อนะแต่ตอนนี้มีหกข้อสองคืองานงานควบคุมงานนะครับเจ้าหน้าที่สภาบอกเลยไม่ผ่านนะครับคุณก็ไปเขาเรียกว่าไปแก้มาพี่ไปใส่ข้อสองมาแล้วไปปรับคำพูดนะผมก็ไปปรับก็ไม่ได้ปรับอะไรมากเพราะผมควบคุมงานด้านคุณภาพอยู่แล้วนะก็เขียนไปนะครับในแนวเขาเรียกว่าควบคุมงานคุณภาพ กับ ควบคุมงานกับพิจารณาตรวจสอบก็เขียนไปสองข้อนะครับก็ปรากฏว่าผลงานผ่านเออเห็นไหมฮะคือถ้าเกิดว่าเราไม่โยนไปก่อน ประเด็นนะก็คือเราไม่โยนไปก่อนเราไม่รู้หรอกนะ ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ก็ไม่ผ่านไม่ผ่านมันเป็นไปไม่ได้นะครับเราต้อง เสนอไปก่อนถ้าไม่ผ่านเราจะได้รู้ว่าไม่ผ่านเพราะอะไรหรือผลงานไม่พอเพราะอะไรนะครับพอเรายื่นไปผลงานผ่านนะครับปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยข้อสอบข้อเขียน ผมก็สอบประมาณสองรอบแล้วให้ดีนะครับตอนนั้นเนี่ยก็ตอนนั้นผม สี่ห้า ด้วยขึ้น สี่หก ใช่ไหมฮะพอดี มีมีลูกสาวพอดีนะมีลูกสาวอยู่ในท้องผมก็เลยเอาไอ้ไอ้ตัวที่แบบว่าวัดว่าเด็กท้องอ่ะเออก็มาตั้งเลยเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับในการอ่านหนังสือนะครับเขาเรียกเขาเรียกว่าทำสิ่งนี้เพื่อใครเออนะพอเราทำสิ่งนี้เพื่อใครเขาเรียกว่าเราก็จะฮึดนะครับผมอ่านอ่านเหมือนเอนทรานเลยนะแล้วไอ้สิ่งที่ผมไม่ถนัดคือวิชาวิชาออกแบบอย่างเช่น อาร์ ซี Design มันต้องสอบถูกไหมครับผมลงทุนเลยครับเนี่ยนั่งรถนะฮะรถบัสรถทัวร์นะครับจากนครไปหาเพื่อนที่ระยองนะเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาสอบผ่านสามัญแล้วนะครับผมก็ไม่นั่งติวเขาเลยนะครับสองวันปรากฏว่าผ่านเอ้ยไม่ได้ผ่านคือเพื่อนเขาติวมาให้นะครับเขาเขาก็ชนมาและเขาแนะนำอีกนะครับว่าวิชาเลือกเนี่ยให้ลงไฮเวย์อ่าคือเข้าใจไหมฮะ การที่ทำแบบนี้มันเหมือนเขาเรียกว่ามีพี่เลี้ยงเขาว่าพี่เลี้ยงก็คือ mentor ถ้าเกิดว่าเราเราเราทำตัวตัวคนเดียวนะครับเขาเรียกว่าเราอาจจะไม่ผ่านก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราหาคนช่วยซึ่งคนช่วยเนี่ยเขาเคยผ่านประสบการณ์นั้นมาก่อนแล้วมันจะช่วยเราเนี่ยประสบความสำเร็จ นะครับนั่นแหละก็เลยทำให้ผมนะครับก็เรียกว่าได้สามัญแม้ผมจะจบที่สามสิบหกของรุ่นนะครับแต่ผมได้สามัญคนที่ห้าของรุ่นนะฮะแล้วผมก็ ผมก็รู้เลยตอนนี้เลยนะครับว่าตอนที่ผมจบมาเนี่ยเกรดมันตัดสินเราทำให้เราแบบว่าท้อแท้ใจถูกไหมครับแต่พอมาถึงจุดนี้ปั๊บ โอเคละแสดงว่าเกรดในมหาลัยเนี่ยในโลกการทำงานจริงเนี่ยมันไม่เกี่ยว นะฮะมันไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเกรดไม่เกี่ยวเราก็แค่ ทำงานให้มันดีที่สุด เหมือนที่เขาบอกนะครับค่าของคน วัดที่ผลของงานมันจริงนะมันจริงแล้วหลังจากนั้นนะผมก็ไม่เกี่ยวกับเกรดแล้วนะผมจะทำอะไรเราก็ศึกษาด้วยความที่เราเขาเรียกว่าอาจจะไม่ใช่คนเก่งนะครับพอเราไม่ใช่คนเก่งเนี่ยก็คือเราก็ประสานงานเก่งนะครับในในการทำโครงการเนี่ยเราต้องประสานเพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำคนเดียวถูกไหมครับอย่างธรณีอย่างสำรวจเนี่ยก็คือเราต้องใช้การประสานงานนะครับจริงๆแล้วก็คือการทำงานเป็นทีมนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราประสบความสำเร็จนะครับนะจริงๆแล้วอ่ะเราต้องทำงานเป็นทีมเราไม่มีทางหรอกครับที่เราจะประสบความสำเร็จเพราะโรงเรียนสอนให้เราเนี่ยทำงานคนเดียวแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเรียกว่าเราต้องทำงานกับผู้อื่นนะเราต้องมีศิลปะนะครับศิลปะในการที่เรียกว่าโน้มน้าวใจให้คนอื่นเข้ามาทำงานนะครับก็ผมก็ใช้อันตรงนี้ก็ฝ่าฟันไปเรื่อยนะครับก็ เก็บผลงานนะครับแล้วก็ ศึกษาเรียนรู้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตดีกว่านะครับบางคนก็เรียกว่าจบโทมาแล้วก็ไม่ได้เรียนอะไรต่อเลยแต่ในโลกของการทำงานในโลกของ expert ในโลกของการที่เขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเราต้องศึกษาตลอดชีวิตแล้วก็ ผมก็เก็บรวบรวมนะครับก็จนถึงจุดหนึ่งนะครับก็ สามารถที่จะไปสอบวุฒิวิศวกรได้นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับผมก็เป็นวุฒิวิศวกรแล้วนะครับก็ ไอ้ที่มาเล่านะครับผมก็อยากให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับว่าบางคนเนี่ยท้อแท้ใจแบบว่าเราไม่เก่งอ่ะไม่สามารถที่ ไม่สามารถที่ทำได้ นะครับขอให้เขาเรียกว่าตัดสินใจดีกว่านะครับถ้ามันอยากได้จริงยังไงก็ได้ใครคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์คอมเมนต์หน่อยครับว่ามีประโยชน์ นะฮะแล้วอย่าลืมฝากติดตามนายช่างดอย สี่จุดศูนย์ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ